อันนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับผม เชื่อมต่ออยู่นะครับ ต้นที่สิบวันนี้นะครับ ตามแบบนะครับตอนนี้ก็ ยืนอยู่ตรง ปลายตัว เอ นะครับผม ตรงนี้ แถวสองนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ เอฟ เก้า นะ เชื่อมเสร็จแล้วครับแล้วแล้วเราก็มากดกดเอาเอ็มกันนะครับ นี่ปล่อยนี่ปล่อยอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่เสาส่งมาแล้วนะครับผม ครับวิธีการส่ง ดัน ดันหัวลงไปเลยนะครับ แล้วก็อ่านเกจนี้ครับผมให้เกจนี่ขึ้นสิบสามนะครับ จะได้แรง จะได้แรง ตามที่ต้องการนะครับ เนี่ยนะครับผมใช้สี่กระบอกนะครับ ใช้สี่กระบอกนะครับผมแล้วก็ pressure ขึ้นสิบสามนะครับ ได้แรงนะครับประมาณเกือบสองร้อยตันนะครับประมาณนี้ครับต้องไปเทียบกับเคเบิล โอเคครับผม นี่ครับ ตรงจมดินไปนิดหน่อยนะครับประมาณห้าเซนหกเซนนะครับ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมพาไปดูผลงานข้างล่างนะครับผมวันนี้เขาขุด เสาเข็มฐาน tower crane นะครับ เนี่ยครับผมผลงานเมื่อวานเนี่ย เขาขุดกันนะ ตั้งเหล็กตั้งเสาเร็ว เหล็กแบบเสานะครับ เร็วมากนะครับผม ใช้คนเยอะนะครับแป๊บเดียว นี่ครับอัปเดตครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็ม อย่างที่ผมเคยพูดไป ก่อนหน้านี้ทุกๆคลิปนะครับผม ผมก็จะพูดซ้ำๆอย่างนี้ตลอดนะ นี่ครับ เครื่องนี้ก็ได้หกต้น เดี๋ยวเขาก็จะหมุนไปนู่นนะครับผม ผมออกมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็หมุนกด จะมีอีกลายหนึ่งนะครับผม ชิดรั้วนะครับขยับขยับไปของผมนี่ แถวสองใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ผมจะตรงมานี่ ตรงมาถึง เนี่ยครับผม ถึงตรงนี้แหละที่เขาล้อมรั้วไว้นี่ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูฐาน tower crane ครับ ฐาน tower crane ตัวที่สองนะครับ นี่จะเป็นเข็ม dowel นะครับผม แปดต้นสวยๆนะครับ ตัดแบบมี dowel นะ ฐาน tower crane พรุ่งนี้ก็ ใส่ตะกร้อแล้วพรุ่งนี้เขาก็เทปูนเรียบร้อย เข้าแบบเรียบร้อยแล้ว รถ ซีแพ็คมาแป๊บเดียวนะครับ เทเต็มนี่แหละครับเนี่ย สี่เหลี่ยมใหญ่เนี่ย โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมสายอาชีพครับ ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม